นี้จะพามาใส่โช้คชนะสกลกับเวฟร้อยสิบไอปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
เปิดเบาะขึ้น ถอดฝาครอบถังด้านหลังออกค่ะ คลายน็อตสี่ตัวเพื่อนำกันตกออกมา จากนั้นคลายน็อตอีกสองตัวเพื่อดึงฝาปิดท้ายเบาะออก และดึงฝาข้างออกทั้งสองข้างได้เลยค่ะ ถอดฝาครอบถังน้ำมันออกค่ะ คลายน็อตตรงกล่อง U-box เพื่อที่จะทำให้ดึงถังน้ำมันออกมาได้ง่าย ขันน็อตตรงหัวโช้คออกมาได้เลย คลายน็อตท่อออก จากนั้นขันน็อตโช้คด้านล่างค่ะ ดึงโช้คออกมาได้เลย แล้วนำโช้คชนะสกลสปริงดำกระบอกน้ำเงินขนาด สองร้อยแปดสิบ มิล ไปใส่ได้เลย นำหัวใส่ล็อกหัวด้านบน กดเบาะลง ล็อกโช้คด้านล่างให้เรียบร้อย ใส่แบบนี้ทั้งสองด้านได้เลยนะคะ จากนั้นนำชิ้นส่วนที่ถอดออกประกอบเข้าที่เดิมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ